สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 15 มิถุนายน 2566 นะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันละ 4 คลิป 4 รอบนะครับ หุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ หุ้นไทยเช้า 10 โมง 5 นาทีหุ้นไทยเที่ยงเที่ยงครึ่งหุ้นไทยบ่ายบ่าย 2 โมงครึ่งหุ้นไทยเย็นก็ 4 โมงเย็น 40 นาทีนะครับ โอ้ยเมื่อย <laughs> ขอขอบพระคุณมากมากๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พูดไวเกินไป ปกติพูดไวกว่านี้ <laughs> ครับขอขอบพระคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับเรามาชมรอบเที่ยงกันเลยนะ รอบเที่ยงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูการเขียนให้ด้วยนะ ข้างบนนะอาจารย์จะเขียนเองนะเขียนกับ ใช้ปากกา ด้ามนี้ด้ามละ700นะครับ เนี่ยปากกาด้ามนี้เนี่ยมองเห็นไหมต้องให้เห็นนี่ปากกา ด้ามละ700กว่าบาท เดี๋ยวนี้1,000 กว่าบาทแล้วมั้งเพราะมันขึ้นราคา ค่าขนส่ง นะครับเดี๋ยวเราก็มาชมกันนะครับ มัวแต่โม ครับ จึ๊บ ชมเลยนะครับ วันที่15นะครับมิถุนายน2566ใครมองไม่เห็นภาพก็ ฟังเสียงไปด้วยนะ วันที่15มิถุนายน2566นะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับ เด่น789นะครับเน้นที่7กับ8นะส่วนเด่นบน6 7 8 9นะครับประมาณนี้ ตามนี้นะครับ6 7 8 9เด่นบน6 7 8 9คู่เจาะก็มีตามนี้นะครับ7 1 1 7 7 2 2 2 7 7 0 0 7 7 3 3 7 7 4 4 7นะครับส่วน8ก็8 0 0 8 8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8นะครับส่วนชุดวินนะครับ1 2 3 4 7 8 9นะครับตามนี้เลยนะครับ คนชอบค่อยจัดไปนะครับ เอามาชมใกล้ๆดู ใครอยากชมใกล้ๆเอา ลายตาไหมหรือตาลายไหม ใครอยากชมใกล้ๆก็เด่นที่ นี่นะครับ เอา เด่นที่7นะครับ7นะครับลอง8นะอันนี้บนนะครับบนนะ71เด่นนะ73 74นะครับ80 81 83นะครับประมาณนี้นะ ส่วน ตัววินตามนี้เนี่ยวินนะครับวินนะ รอบเที่ยงนะครับไทยเที่ยงนะครับส่วนตัวรูดขอเลือกที่7นะครับ7ลอง8นะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับตามนี้นะครับ อันนี้จดเอาทุกตัวเลยครับ แคปเจอหน้าจอไปครับขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่นะครับหุ้นไทยบ่ายนะ หุ้นไทยบ่ายพบกันใหม่นะครับ หุ้นไทยบ่ายตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับกี่นาทีแล้วครับตามนี้นะครับขอบพระคุณครับ